มันมีแต่พี่แต่น้องกัน
ตายเอาเลย
น้ำขวดก็มี
เป็นดารา
เจ็ด นึกว่าจะมันเสียงเจ็ดหา มีอยู่มีอยู่
เพราะว่าศพสิมาเนาะเพิ่นก็สิเอามามื้อนี้
เพิ่นจะมาน่ะเจ้าสิมายามใดเนาะ
ฮู้ว่ามามื้อนี้ล่ะแต่ตอนใดก็บ่
โอ้แม่นครับเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นโทรมาสองรอบ อันอันนั้นผมบ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นว่าศพน้องเสียแล้วแล้วเพิ่นสิส่งศพน้องมาบ้านมื้ออื่น สิมาฮอด สระ
แต่ว่าไอ้เรื่องการเดินทางอิหยังก็สิเป็นธุระของบ่ทาง
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะว่าบ่ได้เสียค่าใช้แรงงานจังหวัดอัน แรงงานจังหวัดโทรมาช่วง ทางกงสุล อยู่ทางอิสราเอลก็โทรมาสองเทื่อ จะส่งส่วนกลางให้ก็ก็เดี๋ยวนี้ครับแต่นี้เขาเพิ่งจะมาบอกช่วง แล้วก็เจอแล้ว คนเล็ก กรุงเทพคนเล็กนี่เขาพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จแล้วจะส่งน้องกลับบ้าน ส่วนคน พี่ชายที่ไปด้วยกันน่ะเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเขายังค้นหามาพิสูจน์อัตลักษณ์ไม่ไม่ไม่เห็น ว่าจะอยู่จุดไหน คือเป็นศพแล้วแหละ อยู่ในห้องเย็น คนศพเยอะ ไม่ใช่มีแต่บ้านเราบ้านเขาก็มีคน ประเทศอื่นชาติอื่นก็มี
เช้าทางเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งเราว่ายังไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้ แจ้งเรื่องนี้แหละ ก็บอกเสียใจด้วยน้องน้องได้เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ทางนายจ้างก็เอาหนังสือเดินทางมายืนยัน ว่านี่เป็นคนของเขา ที่เสียชีวิตแล้วจะส่งน้องกลับบ้าน บอกจะส่งให้ถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายเขาบอกอย่างนี้ วันที่ ยี่สิบ ตอนเช้าแปดโมงกว่าศพจะมาถึงประเทศไทย
ก่อนหน้านี้ข่าวข่าวเรื่องของลูกอาจจะมาจาก เพื่อนร่วมงานก็ดีจากทางนายจ้างก็ดี
ครับ ครับ หัวหน้าจ้างไม่ติดต่อหรอกครับ ส่วนมากจะเป็นเพื่อน เพื่อนที่อยู่ต่างแคมป์นะครับ เพื่อนเขาก็รู้จักกันหมดอ่ะ
แต่ตอนนั้นคุณพ่อก็ยังก็ยัง รอปาฏิหาริย์เผื่อใจไว้อยู่ว่าลูก
ครับ ครับ ยังไงก็ต้องรอ ถ้าไม่รอ ถ้าไม่คิดอย่างนี้เราก็อยู่ไม่ได้นะครับ ถ้ารับหมดผมผมคงไม่ไหว ไม่ใช่คนเดียวสองคนด้วย ลูกชายผมทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน คนดีด้วย เหล้ายาเราก็ไม่กินบุหรี่ไม่สูบ หาเงินอย่างเดียว เรียนหนังสือก็เก่งทั้งคู่ ถ้าไปแล้วก็อยากให้เขาไปดีไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ พ่อจะเข้มแข็งไม่ทำให้ลูกเสียใจแน่นอน ถ้าพ่อยังอ่อนแออยู่ยืนไม่ได้ ถ้าหลานผมมาตัวเล็กๆอ่ะ ผมต้องยืนไม่ได้ สิ้นหวังไม่ได้ ต้องสู้ครับ ลูกสบายใจได้ พอยืนได้
หลานกี่ขวบครับ
หกขวบแล้วครับ เขาปหนึ่งแล้ว
นี่ลูกของพี่คนโตหรือว่าคนเล็ก
มีหลานคนเดียวกับ กับลูกชายคนตัวคนใหญ่ คนพี่
ครับ
ผู้หญิงนั้นลูกของอภิชาติ ก็เพิ่งมาเพิ่งมาได้สามสี่วันแล้ว มารอพ่อ คนนี้ก็ถามถึงแต่พ่อ ยังไม่มีคนกล้าบอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
น้องได้เจอคุณพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กี่ปีแล้วหลานสาวคนนี้ได้เจอพ่อครั้ง
อ๋อมัน ปีกว่าแล้ว ก่อนเขาจะบินเขาก็ยังกอดกันร้องไห้อยู่ มีรูปอยู่ เดี๋ยวนี้โทรมาหาปู่ก็คุยไปคุยกันมาก็พ่อล่ะ ปู่พ่อล่ะ พ่ออยู่ไหน ผมก็ ตอบไม่ได้ ไม่มีใครกล้าตอบเมื่อเช้าคุณหมอก็มาเข้ามาคุย
แสดงว่าช่วงที่ คุณพ่อเขาทำงานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสโทรมาหา
อ๋อเขาคุยกันทุกวันนะ
พูดคุยกันตลอดเวลา
ครับ เขามี อะไรไลน์ไลน์กลุ่มโทรมา ให้ปู่ได้นอนดูหลานคุยกับพ่อเขาด้วย
ครับ